ประเด็นเรื่องของการตรวจเลือด HIV ก่อนเข้าทำงานหรือว่าการถูกปฏิเสธ เพราะเหตุแห่ง HIV อ่ะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผิดทั้งพรบแรงงาน ผิดทั้งเรื่องแผนยุทธศาสตร์เอดส์แล้วก็ผิดทั้งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยด้วย ห้ามเลือกปฏิบัติเพราะเรื่องนี้เด็ดขาด ฉะนั้นเนี่ยแค่การที่คุณโดนที่ทำงานจับตรวจเลือดทั้งก่อนทำงานหรือว่าระหว่างทำงาน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้ว เพราะว่าสิ่งสำคัญคือข้อมูลของคนไข้ ข้อมูลความเจ็บป่วยต่างๆ คนอยู่กับคนไข้ ไม่ใช่ให้โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลต่างๆนะจับมือกับนายจ้าง แล้วดูดข้อมูลมาโดยที่เราไม่ได้ยินยอม และเราก็ไม่ควรถูกปฏิเสธงานเพราะเหตุแห่งโรคที่ไม่ได้จำเป็นด้วย คนเราอาจจะมองว่าการติดเชื้อ HIV เนี่ยทำให้ทำงานไม่ได้หรออะไรเงี้ย จริงๆอ่ะการติดเชื้อ HIV เป็นแค่การติดเชื้อเฉยๆอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่ว่าคนจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็แล้วแต่ทุกคนทำงานได้เหมือนกัน มันเลยเป็นเหตุแห่งความเข้าใจผิดหลายๆอย่างว่า ก็ตรวจก็ปกตินี่ เราถูกทำให้สิ่งที่ไม่ปกติพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติ ปัญหาเนี้ยมันย้อนแย้งกับการที่โรงแรมหรือว่าร้านอาหารหลายๆร้านนะประกาศว่าตัวเองอยู่ใน SDG ที่ เชื่อถือในหลักสิทธิมนุษยชนด้วยคำถามสำคัญก็คือคุณเข้าใจแล้วหรือยังว่า HIV คืออะไรกันแน่ ไม่ใช่ไปเอาข้อมูลมาจากวัดวัดหนึ่งบอกว่าคนมีเชื้อ HIV ก็คือคนเป็นเอดส์น่าสงสารควรนอนติดเตียงไม่ควรได้รับยาต้าน แล้วมาหากินกับพวกคุณเนี่ยอันนี้คือคุณไม่เข้าใจ ทุกวันนี้ HIV สามารถรับยาได้ฟรีตรวจได้ฟรีปีละ2ครั้ง แล้วคนเข้าใจได้ว่าคนติดเชื้อ HIV ก็คือคนปกติทั่วไปที่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสิ่งสำคัญคือการให้โอกาสและความเข้าใจครับ